ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยจริงๆ ไม่มาก ไม่มาก แต่ไม่น้อยนะคะ พอดีจะไปเห็นคลิป Socialcam ของพี่แย้ที่บอกว่า เข้าไปดูแล้วเจอผู้ชายคนหนึ่งหล่อมาก อยากเจอ ไอเราก็ด้วยความเป็นผู้หญิงและสนิทกันกับพี่หญิงแย้ อะไรที่นางบอกว่าหล่อ เราก็คิดว่าต้องหล่อแน่ๆเลยอะ <laughs> แล้วคราวนี้จิ๋วก็เลยไป search หาใน YouTube นะคะ ตามที่พี่แย้บอกเลยว่า search คำว่าไอติมแมนแล้วจิ๋วก็ search เป็นภาษาไทย แล้วก็ได้มาว่าอย่างนี้ คือดูไปแล้ว 2-3 รอบแล้วอะ คือก็งงนะว่าคนอะไรกินไอติมกลางถนน คือมันจะไม่ละลายเหรอ หรือว่า ขับมอเตอร์ไซค์แล้วอากาศร้อนมาก ก็เลยต้องกินไอติมกลางถนนมันซะเลย แล้วด้วยความที่ร้อนมากก็อยากจะหาอะไรทำที่มันฮาฮาโดยส่งรอยยิ้มให้กับคนอื่นและเซลฟี่ตัวเองกับคนอื่นที่เขาขับมอเตอร์ไซค์จ้า นี่ กลางสี่แยก สี่แยกนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นที่อโศกนะคะ แต่คือบ้านจิวอยู่อ่อนนุชพระโขนงอะไรอย่างงี้ไง แล้วส่วนมากก็อาจจะอยู่ที่สยามอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าใครเจอนะคะ ช่วยโพสต์หรือแท็กรูปจิ๋วใน IG อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะบอกก็ได้ว่าเจอนางแล้วอะไรเงี้ย ที่ไหนบอกทีเดี๋ยวจะตามไปเซลฟี่บ้าง อยากอัปเดตอะไม่อยากตกเทรนด์แข่งกับพี่แย้ดีกว่า อยากให้เจอก่อนพี่แย้ ไม่ไหวแล้ว ร้อนไปกินไอติมบ้าง